สวัสดีครับ ผม เจ ดี Speed ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โชว์รูมของ Lamborghini นอกจากเราจะได้มาชมความยิ่งใหญ่อลังการของโชว์รูมแห่งนี้แล้วนะครับ เรายังจะได้สัมผัสกับรถยนต์ที่ถือว่าเป็นตัวแรงตัวหนึ่งของ Lamborghini เลย นั่นก็คือ Lamborghini Huracan STO รถตัวนี้นะครับ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้สามารถใช้งานบนถนนได้จริงๆ โดยมีสเปคใกล้เคียงกับรถแข่งเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับสำหรับโชว์รูมแห่งนี้นะครับเปิดมาได้สัก สาม ปีแล้วที่นี่นะครับถือได้ว่าเป็นโชว์รูมระดับแนวหน้าของ Lamborghini ที่นอกจากสร้างความภูมิใจให้กับ Lamborghini แล้วยังมีอะไรมากมายเลยครับที่เราควรจะต้องเข้าไปดูกัน คุณผู้ชมพบกับคุณณัฐอภิชาติลีนุตพงศ์ประธานกรรมการบริษัทเรนาโซมอเตอร์จำกัดครับคุณณัฐครับถ้าเทียบกับเมื่อ สาม ปีก่อนนี้ ตอนนี้โชว์รูมของเรามีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับตอนนั้น
ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วในโชว์รูมนี้นะครับเป็นการตกแต่งแบบ ซี ไอ ของทาง Lamborghini อยู่แล้วนะฮะส่วนที่เราปรับปรุงเนี่ยเป็นการปรับปรุงในส่วนที่เราต้อนรับลูกค้าครับในส่วนที่อยู่ชั้น
ครับ ครับ
สอง ทุกๆ คนนะครับที่เราขายสินค้าที่เป็น Luxury เนี่ยต้องบอกว่ารถทุกยี่ห้อดีหมด แต่วันนี้ต้องบอกว่าเราขายความแตกต่าง เราไม่ได้ขายซูเปอร์คาร์เหมือนที่คอนเซปต์ Lamborghini บอกว่า we are not supercar we are
อืมครับ ครับ
Lamborghini นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามองว่าการที่เราบริการให้ลูกค้าประทับใจเนี่ยแต่สิ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจต่างหากที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยจำเราได้นอกเหนือจากนั้นนะครับทีมงานของเราเนี่ยเรามีการ
อืม
training อยู่ตลอดเวลา คนที่มา training เนี่ยเป็นคนที่ train ให้กับ Flight Attendant ของการบินไทย First Class อะไรก็ตามที่เราจะสามารถส่งมอบความสุขนะครับหรือ happiness ให้กับลูกค้าได้
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนครับจะทำในที่นี้ คุณเจจำได้ใช่ไหมครับ เราเคยเจอกันเรามีรถรุ่นพิเศษ ซึ่งปกติแล้วรถรุ่น lightweight นะครับทาง Lamborghini เนี่ยก็จะเอารถรุ่นธรรมดามา แล้วก็อาจจะทำให้เขาเบาลงนิดนึงเพิ่มแรงม้าหน่อยนึง
ครับ ครับ
แต่วันนี้รถรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับเขา develop มาจากรถ จี ที สาม ครับเขาเอารถแข่งเนี่ยมาวิ่งบนถนนได้ ผมขออนุญาตเชิญไปลอง เอส
โอ้
ที โอ ด้วยกันครับ
เป็นบุญมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ โอ้โหคุณนัทสุดยอดเลย Lamborghini Huracan STO แล้วนะครับ
เริ่มต้นเกริ่นก่อนนะครับว่าคันนี้หน้าตาดูข้างนอกก็อาจจะเหมือนรุ่น Huracan Evo แต่จริงๆแล้วนะครับเป็นการดีไซน์เรียกว่าเกือบใหม่หมดทั้งคันจะมีเพียงแค่ตัวห้องโดยสารที่เป็นอลูมิเนียมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยชิ้นส่วนกว่า
ครับ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดพูดถึงเรื่องสมรรถนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์
อืม
หก ร้อยสี่สิบ แรงม้า ขับล้อหลังแล้วก็เป็นเลี้ยวล้อหลังนะครับ ตัวเบรกที่เป็นใช้เบรกเทคโนโลยี เอฟ วัน นะครับ ในตัวการดีไซน์ครับ ภายในก็จะดีไซน์เรียกว่าคล้ายกับ Huracan ตัว Evo มากๆนะครับ
ครับ
ในเรื่องการขับขี่อย่างช่วงล่างจริงๆ รถคันนี้ wheelbase เนี่ยกว้างขึ้นก็จะทำให้ feeling ในการขับเนี่ยรถจะเกาะถนนมากขึ้น
อืมการทรงตัวจะ หนึบกว่าเยอะเลยครับ
ใช่ครับก็คือเน้นเป็นในเรื่องของรถ lightweight หรือเป็นรถแข่งมากขึ้นนั่นเองครับ
อืม เรามีที่ใส่หมวกกันน็อกอยู่ข้างในด้วยพกหมวกกันน็อกใบหนึ่งลงสนามแข่งได้เลยคันนี้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
สีนี้คือคุณนัทเป็นคนเลือกหรือเปล่าครับ
อันนี้คือสีผมเลยครับ เพราะว่าผมส่วนตัวผมชอบสีน้ำเงิน แล้วก็ตัว
<laughs> อืม
option ที่เป็นคาดสีขาวเนี่ยจริงๆไม่มีครับ เราสั่งเป็นพิเศษ คือในในตัว option ถ้าไปดูจะมีให้เลือกแบบสีส้ม สีเขียวสีแดง
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้เราเลือกเป็นสีขาว ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่เหมือนตัวที่แล้วนะอันนี้คุณนัทสั่งเองใช่ไหมครับสีฟ้า
อ่าใช่ครับ อันนี้จะไม่เหมือนตัวที่แล้วแต่เป็นเบาะเป็น
อืม
New Sport Seat เหมือนกันครับ เป็น Sport Seat รุ่นใหม่ที่เขายังเป็นโครงคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ
แต่สามารถปรับได้ครับ ตัวนี้จะมีแบบเป็นเหมือนฟองน้ำเป็น
อืม
cushion นิ่มๆ แล้วก็นั่งสบายปรับเอนได้นะครับ
อ๋อครับครับครับ
เรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้นครับ
อ๋อ มากกว่าตัวที่แล้ว
ใช่ครับ
การตกแต่งของมันนี่เหมือนเหมือนรถแข่งมากเลยนะคุณนัท
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการตกแต่งข้างในนี้อย่างแผงประตูคาร์บอนนะครับก็ทำให้รู้สึกดูสปอร์ตแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของน้ำหนักเบา
ครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นเชือกดึงเหมือนรถแข่งมากเลยนะคุณนัทเมื่อก่อนผมเห็นเขาก็จะใช้อย่างนี้
ใช่ครับ คือทุกอย่างนะครับทำให้เป็น lightweight ทั้งหมดวัตถุประสงค์ก็คือให้มันเบาฮะทุกอย่างนี้ถ้าเป็นรถแข่งนี่ทุกอย่างต้องเบาที่สุดนะฮะ
อืมก็คือโครงสร้างตัวถังทั้งหมดเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
เป็นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะมีแค่ตัวโครงของรถเท่านั้นเองที่เป็นอลูมิเนียม
อืม เห็น
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ วี สิบ ครับ เป็น เอ็น เอ นะครับ
เอ็น เอ ก็คือไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบครับ
ครับ แรงม้าสูงสุดที่หกร้อยสี่สิบ
หกร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ
แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์แบบ double clutch เจ็ด speed
ใช่ครับ
อืม
ต้องบอกว่าเวลาเขาอยู่บนถนนนะครับ ตอนนี้รถคันนี้อยู่ทั้งหมด สาม โหมด จะมีเอส
ครับ
ที โอ นะครับ แล้วมีเป็น Trofeo แล้วก็อีกโหมดนึงเนี่ยชื่อ Pioggia เป็นโหมดที่เรียกว่าเป็นเป็นน้ำแข็ง ชื่อเขาอ่านยากมากนะ ผมอาจจะอ่านผิดก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าโหมด เอส ที โอ คือโหมดแบบเรียกว่าเป็น standard ของรถคันนี้นะครับแต่พอเป็น
อืมครับ
Trofeo เนี่ยเราปรับเป็น Trofeo นะครับ หน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยน
อ๋อครับ
ก็จะเป็น Drive Performance หมายถึงว่าเขาจะรีด performance ของรถคันนี้ออกมาให้มากที่สุด เรียกว่าให้อารมณ์ในการแข่งมากขึ้น อย่างช่วงล่างนั้นจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเขาแข็งขึ้นใช่ครับ
รู้สึกแข็งแข็งขึ้นเลยเมื่อกี้มันกึ่งกึ่งกึ่งเลย
Trofeo ก็ยังต้องเหมือนทำให้มันมีอารมณ์เหมือนรถแข่ง
อืมแต่ก็คือให้ขับง่าย
เสียงก็จะเป็นเสียงที่มากขึ้น
อ๋อเสียงก็จะฮึกเหิมมากอืมการเอา ดี เอ็น เอ รถแข่งลงมาอยู่ในรถบ้านเนี่ยมันจะต้องทำให้ขับได้มีความสะดวกสบายในโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดพีโอ
ครับ Trofeo ใช่ครับ
ด้วยครับ
คือในรถในสนามแข่งครับจะขึ้นอยู่กับลักษณะของการแข่งแล้วก็สนามแข่ง ดังนั้น
ครับ
ในเรื่องของการดีไซน์รถนะครับที่ทำให้รถวิ่งได้เร็วที่สุดในสนามนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืมครับ
ซึ่งทาง Lamborghini เองต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือเขาสามารถที่จะเอาแรงม้าหรือว่า power ทั้งหมดเนี่ยลงไปที่พื้นได้ นี่คือจุดเด่นจุดหนึ่งของ Lamborghini ที่เป็นเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างแล้วก็เรื่องของการ control รถ
แล้วก็เลี้ยวสี่ล้อด้วย
เป็นเลี้ยวสี่ล้อด้วยครับ ก็คือล้อล้อหลังเนี่ยเลี้ยว
เป็นรถขับสอง
รถขับสองครับที่
ที่เลี้ยวสี่ล้อ
ใช่ครับ
คันแรกเลยไหมครับของ Lamborghini
ใช่ครับ เป็นรถขับสองที่เลี้ยวสี่ล้อคันแรกเลยครับ
อืม ไอ้เลี้ยวสี่ล้อนี่มันช่วยอะไรยังไงบ้างคุณนัท
เอ่อถ้าเราพูดถึงเวลาเราขับในเมืองนะครับในความเร็วต่ำเนี่ยจะทำให้การตีวงเนี่ยแคบลง
แคบลงก็แคบลง
แต่ถ้าเกิดเป็นในความเร็วสูงในสนามแข่งจะทำให้การเข้าโค้งเนี่ยคมมากขึ้นล้อหน้ากับล้อหลังจะเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าในสนามแข่งการชนะการชนะกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับเบาะก็จะนั่งแบบสบายสุดๆ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าสะดวกสบายมากสำหรับรถ lightweight ครับแล้วเบาะจะมีความนิ่มอยู่ด้วยครับ
ก็ได้ ครับผมตัวใหญ่ๆนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าผมนั่งสบายเลยปีกเบาะมันไม่ได้บีบ
ครับ บางทีสรีระของเราไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทาง Lamborghini ได้แก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็เรื่องของเป็น
ครับ
Dual Clutch
ตัวนี้ไม่มี roll bar เหมือนตัวที่แล้วนะคุณนัท
ใช่ครับ คันนี้จะไม่มี
อืม
roll bar ครับ คือคันนี้เราสั่ง option ให้เหมือนกับรถที่เป็นรถใช้งาน
รถบ้านอารมณ์ขับได้ทุกวัน
ขับบนถนนใช่ครับ
อืมครับ
ยังสามารถเก็บของได้ ยังพอมีที่เก็บกระเป๋าอยู่ด้านหลังครับ ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้คือฝากระโปรงหน้าครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยเปิดเป็นเหมือนตัว Miura ก็แต่ถ้าลองดูที่เก็บหมวกดีๆนะครับ ข้างในมันจะมีเป็นเหมือนโพรงฟองน้ำนะครับเราเอาออกเนี่ยเราสามารถใส่กระเป๋า
ครับ อื
hand handbag ได้ใบหนึ่งนะครับ
ม
ไปค้างต่างจังหวัดได้หนึ่งคืนอยู่รอดแน่นอนครับ
น้ำ คุณนัทครับเรามีแคมเปญอะไรที่จะส่งเสริมการขายในปีนี้บ้างครับ
ครับ ต้องบอกว่าสำหรับปีนี้เองนะครับในกิจกรรมของ
ครับ
Lamborghini เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น Day Trip นะครับมีเป็น
ครับ
Overnight Trip แล้วก็เราจะมีเป็น Track Day นะครับก็จะมีกิจกรรมไปตลอดทั้งปี ก็เรียกว่าทุกๆเดือนนะครับสาวกของทาง Lamborghini เนี่ยได้สนุกกันทุกเดือนเลยครับ
โอ้ตั้งตารอเลยนะฮะสาวก Lamborghini ทั้งหลายวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนัทมากเลยนะครับที่สละเวลากับรายการของเรามาถ่ายทำถ้าชอบนะครับกดไลค์นะกด
ขอบคุณมากครับ
Subscribe ด้วยนะครับ Channel Dailynews Online นะครับ